สูงอายุ ตำบลหนองหางขอเรียนเชิญ มอบให้กับเจ้าภาพครับขอเรียนเชิญประธานชมรม ขอเรียนเชิญครับ
ได้ไปให้หน่อย พูน
ตามสูงหาเสียเลย หาต่อ
เอาเอาไม่เป็นละ
เออ
ครับลำดับที่สอง
มันจึง
ขอเรียนเชิญนายวิชัยพิลาประธานชมรมอสมตำบลหนองหาง
เออเอองานสำคัญมันจะทาย
มอบกับเจ้าภาพครับเป็นจำนวนเงิน หกพันสามร้อยห้าสิบบาท
มันบ่งาม
เฮ้ยข้างหัวคนบ่
อ่า อย่างสี่มันจึงถูกต้อง กันห้องกันจะก้มกันจ้อนกันเขาที่
เงินบาท
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางระอกันเทพา รองประธานสตรีตำบลหนองหาง มอบเงินจำนวน สองหมื่น บาทเรียนเชิญครับ และสุดท้ายขอเรียนเชิญชมรมมิตรสัมพันธ์ สี่สาม มอบเงินจำนวน สามพันสี่ร้อย บาทขอเรียนเชิญชมรมครับ ครับลำดับต่อไป เจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบทุนเพื่อเป็นสาธารณกุศลให้แด่วัดบ้านหนองห่างขอเรียนเชิญไวยาวัจกร วัดบ้านหนองห่างรับมอบครับ
ไปไหนก่อน
ไปเอกไว้นะไม่เอา
เจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบทุนเพื่อเป็นสาธารณกุศลให้แด่วัดป่าบ้านหนองห่าง ครับขอเรียนเชิญตัวแทนวัดป่าหนองห่างครับ เจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบทุนเพื่อเป็นสาธารณกุศลให้แด่โรงเรียนบ้านหนองห่างขอเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองห่างครับครับ เจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบทุน เพื่อเป็นสาธารณกุศลให้แด่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองห่างขอเรียนเชิญ ตัวแทนโรงพยาบาลส่งเสริมรับมอบครับ เจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบทุนเพื่อเป็นสาธารณกุศลให้แด่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหนองห่างขอเรียนเชิญครับ
นั่นน่ะ เอาห้องให้ห้องเดียว สร้างภาพ
เจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบทุนเพื่อเป็นสาธารณกุศลให้แด่ศูนย์อพปรและพ ชรบ ตำบลหนองห่างขอเรียนเชิญตัวแทนครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ประจำตาลปัตรเชิญ ผ้าไตรประจำที่